ครับ สวัสดีครับ ก็วันนี้เราจะมา test ปั๊ม 50G ตัวนี้นะฮะ จะ test ส่งลูกค้านะครับวันนี้ เซตนี้ก็อยู่ที่ 1,950 บาทนะครับ มีอะแดปเตอร์มาให้อะไรพร้อมนะครับ แล้วสาย PU ให้น้ำต่อกับหัวพ่นหมอกแล้วเรียบร้อยนะครับ แล้วก็จะมีก๊อกสองเร็วตัวนี้ครับ แล้วก็มีกรองหยาบมินิ 40 ไมครอนมาให้ด้วยตัวนี้นะ กับทั้งหมดในเซตก็ 15 หัวนี่นะครับ ก็ปั๊มนี้สามารถใช้เป็น โรงพ่นฆ่าเชื้อได้นะครับ นะฮะเราจะมาทดสอบกันดูนะฮะ ตอนนี้ปั๊มสั่นแล้วฮะแต่ไม่เปิดน้ำ เปิดน้ำแล้ว เนี่ยเริ่มค่อยๆเป็นละอองแล้ว นี่ครับถือว่าเราเทสให้ดูนะครับ ความสบายใจของลูกค้า ใช้ได้ครับ แรงด้วย นี่ฮะ โอเคครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ